โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้กวนกูช็อตแรกก็กวนเลยฮะ <laughs> ช็อตแรกก็กวนเลย กวนกูเลย ดมดมก่อน สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง Wit Studio นะฮะ หรือว่า Wit Audio Shop นะครับ ตอนนี้เราก็ วันนี้ก็จะคุยเรื่องของโปรแกรม Smaart Live เจ็ด นะครับ ก็คือเป็นตอนนี้ก็ฝนก็ตกตกตกนะฮะ ว่าจะไปถ่ายข้างนอกก็ถ่ายไม่ได้นะครับผม ก็เลยลองมาถ่ายนั่งถ่ายในบ้านนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โปรแกรม Smaart Live ตอนนี้เราอยู่ที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะมีนี่ฮะ Audio Interface นะครับ ในการจูนลำโพง Audio Interface ก็เป็น Sound Card เป็น sound เป็น sound card เสียงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น sound card เสียงนั่นเองนะครับผม ถ้าใครก็มีตังค์ซื้อรุ่นอื่นได้นะครับ ที่ไม่ใช่ของ behringer นะครับ รุ่นอื่นก็มีนะครับ รุ่นนี้แค่ประมาณ สองสามพันเอง ไม่แพงนะครับ รุ่นนี้เราสามารถใช้ได้งบต้นๆ พอดีเลย เบื้องต้นนะฮะในการต่อนะครับ ก็คือสาย ยู เอส บี นะครับเนี่ยนะ สาย สายสายอยู่ข้างหลังเนาะ นี่ฮะ เห็นไหม สายอยู่ข้างหลัง สายนี้ นี่ ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ อันนี้ต่อเข้ากับ ยู เอส บี คอมพิวเตอร์เลยนะครับ สายเส้นต่อมา เส้นที่สอง เส้นนี้คือเส้นวนลูป เห็นไหม เจอไหม อ่า นี่ อันนี้เข้า เข้า Channel สอง ออก Channel สอง เส้นนี้คือเส้นวนลูปนะครับ เห็นไหม นี่ เส้นเล็กๆแค่นี้ คือเส้นวนลูปนะครับ เส้นวนลูป เส้นที่สองคือเส้นไมค์ ออกจากรับ ออกจาก Audio Interface นะครับ เข้าระบบของเรา หนึ่งเส้นนะครับ ส่วนที่สองเป็นสายไมค์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้กับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมีย สองเส้นนี้จะเป็นเส้นไมค์นะครับ ตัวนี้จะไมค์จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเข้า Audio Interface เพื่อรับเสียงนะครับ ต่อเข้าไปเลย ปั๊บ ปั๊บ ต่อเรียบร้อย ส่วนอุปกรณ์ต่อมาที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ผิด นี่ ไมค์ rta นะฮะ อี ซี เอ็ม แปด แปด บี นะครับ ไมค์ตัวนี้จะใช้ถ่านที่อยู่ข้างใน โดยไม่ต้องปล่อยไอไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ก็ได้ หรือจะเอารุ่นข้างบน กี่รุ่นข้างบน อี ซี เอ็ม เก้าเก้าเก้า ตัวนี้ต้องปล่อยไฟ Phantom เข้าเนี่ยฮะ จะเป็นรูปลักษณ์นี้ โอเค หลังจากที่เราได้แล้วนะฮะ เราก็ ตั้งให้มัน นี่ ตั้งดูนะฮะ ตั้งไว้ก่อน อันนี้ต้องจับไว้ อันนี้ผมแค่ reference เฉยๆนะ เพื่อที่จะดู ค่า peak noise มันเฉยๆนะครับผม มา ต่อกันมาเลย โอเค เรามาถึงโปรแกรม Smaart Live แล้วนะฮะ เรามาถึงโปรแกรม Smaart Live แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโปรแกรม Smaart Live นะครับผม อ่า เบื้องต้นเลย เราเสียบ Audio Interface เข้าอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราเสียบ Audio Interface นะครับ สาย ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปตั้งค่ามันเลย ตั้งแบบไหนมาดูนี่ จะมี สาม ส่วนหลักๆที่เราต้องตั้งค่านะ หนึ่งคือเข้ามานี่ Option แล้วเข้ามา Audio Device อ่า มานี่ปึ๊บนะครับ Input หนึ่ง เราจะเป็นของ ไมค์ rta Input สอง เราจะเป็นวนลูปนะ เรามาดู Input หนึ่ง ก่อน เรามาเลือก Audio Interface Input นะครับ Input Audio Interface ตัวไหนที่เราใช้ก็คือตัวนี้ นี่ไง เห็นไหม ขึ้นโอเค เราเสียบเข้าไปแล้วโอเค เราก็ ติ๊ก ติ๊กถูก ที่ข้างหน้าก็คือไม่เอานะ ถ้าปล่อยคือเอานะฮะ โปรแกรม Smaart Live จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนที่สองจะมาที่ Output นะฮะ Output Driver เราก็มาติ๊กอันไหนที่ไม่เอา ติ๊กออกไปเลย เดี๋ยวมันจะสับสน นี่ ตัวนี้ นะฮะ behringer ตัวนี้เห็นไหมของเรา โอเค เดี๋ยวขึ้นสัญลักษณ์โอเค เราก็กด เราก็ ติ๊กออกนะฮะ โปรแกรม Smaart Live เราจะมองเห็นนะครับ พอเสร็จแล้วเรากด Apply แล้วก็ โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับ มาส่วนที่สองอ่า ส่วนที่สองเลย มาตั้งที่โหมดสเปกตรัมนะครับ มาสเปกตรัม มา สเปกตรัมตั้งอะไรมันบ้างนะครับ มาเลยนี่ฮะ สเปกตรัมนะครับ อันแรกให้ตั้งตามผมเลย เพราะว่าอันนี้ผมก็ใช้มานานแล้ว อาจารย์หลายๆท่านเขาก็บอกมาโหมดนี้นะ H A N N นะครับ โหมดนี้ อันนี้ก็ถ้าอยากได้ก็ไปศึกษา เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ เขาแนะนำมาให้หมดหมดตามนี้นะฮะ Data Window นี่ครับนะ Data Window นะครับผม ส่วนที่สองจะเป็นตัวนี้ Gate Setting ก่อนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไร ผมจะใช้แบบ หนึ่งต่อสาม Octet นะครับ ตัวนี้ใช้เรียบร้อย Max นะฮะ Max ดี บี ผมใช้อยู่ที่ ศูนย์ ถึงลบหนึ่งร้อย นะฮะ Max ศูนย์ Min ลบหนึ่งร้อย นะครับผม ส่วนการซูมนะฮะ Y zoom Y A ก็ผมใจ สาม สาม แล้วก็ สิบสอง ดี บี นะครับผม ส่วนตัวนี้ rta ตัวตัวนี้จะเป็น ที่เป็นเขาเรียกว่าตัวนี้ก็จะเป็นกราฟนะฮะ ส่วนลายตัวนี้ก็จะเป็นเส้นยึกๆส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทั้งกราฟทั้งลายทั้งเส้นนะฮะ เป็นทั้งกราฟขึ้นแล้วก็ทั้งเส้นปุ๊บสองอันเลย ถ้าติ๊กอันนี้ส่วนมากผมจะติ๊กแค่เป็น แท่งอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นผมติ๊กออกหมดเลย ให้เหลือคงไว้แค่นี้พอ ส่วนนี้ผมก็เรียกอ่าตัวนี้ Single High ผมใช้เป็น สี่ ตัวนี้ผมใช้เป็น หนึ่งพัน แล้วก็ติ๊กตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหม สิบสี่ แล้วก็ลบสี่ อันนี้ผมใช้ประจำนะครับผม แล้วก็กด Apply ให้บุ๊บมาเรียบร้อย ตรงนี้เราก็ไปดูที่ Pink Noise นะ นี่นะ Pink Noise Pink Noise ผมตั้งไว้ ตรงนี้นะ เห็นไหม Pink Noise ผมตั้งไว้ที่ลบ หก ดี บี แล้วแต่ใครจะบางทนก็ลบสอง ลบศูนย์ ดี บี บางทีก็ลบสิบสอง ดี บี นะฮะ ผมตั้งไว้แค่นี้พอ โอเค หลังจากที่เรา ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็มาเช็คดูนะครับว่าเราตั้งค่าถูกไหมนะฮะ เรามาที่สเปกตรัมนะฮะ เอาเลย ถ้าใครอยากมาลองทำ ตั้งค่าตามผมเลยนะฮะ แต่ผมจะไม่อธิบายแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็กดโอเค ป๊าบนะครับ กดเรียบร้อย กดเรียบร้อยแล้วก็มากดทองดู ที่ pink noise อ่า ลองดูเช็คสัญญาณก่อนก็ได้ สัญญาณเรามาไหมนะฮะ เราคุยแตะไมค์ดูสิ ไมค์มาไหม อ่า ไมค์มา ตัวนี้น่าจะมาอยู่นะเนี่ย อ่า ลองกด pink noise ลองดูนะฮะ ปั๊บ อ่า มาแล้วนะฮะ นี่ เห็นไหม หลังจากที่มาแล้วนะครับ เราก็มาลองเร่งดูนะฮะ เร่งดูตรงนี้ นี่ เร่งดูที่ เราปิด อ่ะ ผ่อนไมค์ก่อน อันนี้ไมค์นะ นี่เราก็ดูกราฟ กราฟคำว่า back เห็นไหม B A C K back อ่า มาแล้วปึ๊บ อ่า แค่นี้พอ เหลืองๆพอ เขียวๆเหลืองๆพอแล้ว กราฟเป็นกราฟสีน้ำเงินนะครับผม เราลองมาเร่งไมค์ขึ้น เวลาวัดนะ มาไหม อ่า มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ผมจะใช้เส้นเป็นลักษณะอย่างนี้ เส้นเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะว่าจะได้ดูละเอียดมากว่าไอ้เส้นนี้มันขึ้นเห็นไหมเนี่ย ลองเส้นนี้ เส้นที่ผมพูดเนี่ยไมค์มันจะเข้า เห็นไหม เน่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  ขึ้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เฮิรตซ์เนี่ย เสียงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราก็ไปวัดได้นะครับผม อ่า โอเค นะ ส่วนมาสเปคที่สองนะฮะ เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิด pink noise ไว้ เรามาอยู่ที่โหมด transfer function ฮะ โหมดนี้นะ transfer function ปั๊บขึ้นมา อ่ะ คือขึ้นมาแล้ว หลังจากขึ้นมาจะเป็นเห็นตัวนี้แหละ อันนี้ก็จะใส่ไป ตัวนี้จะใส่ตัวเป็นตัวกราฟนะ เป็นกราฟเป็นเส้นนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของกราฟเส้น ตัวนี้จะเป็นลบใช้ ผมใช้ที่ลบเจ็ดสิบนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ max กับ min นะฮะ max ผมใช้ สิบสอง อันนี้ผมลบเป็น สิบสอง นะ อันนี้ตั้งค่าเป็น สามสามสาม ไว้นะครับ นอกนั้นตัวส่วนบนนี้ผมติ๊กออกหมดเลยนะครับ ส่วนทีนี้ในการโชว์นะฮะ โชว์ประมาณไหนผมติ๊กตัวนี้ อันนี้ line impede นะฮะ ผมก็ติ๊กตรงนี้ไป ส่วนตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ผมเลือกเป็นสีนะครับผม แล้วก็ติ๊กตัวข้างล่างนะครับ ติ๊กตัวนี้เลย แล้วก็กด apply โอเคนะครับ ให้เราก็ไปเข้าโหมดที่ นี่ โหมดตรงนี้ เข้าตรงนี้ตรงหัวมุม เป็นที่ transfer function ป๊าบมาแล้ว เราก็มาลองกด play ดู play ไม่มีนะฮะ โอ้ ลืมตั้ง เราลืมตั้งนะครับ กดมาก่อน มาที่ มาที่ เรากดตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย เรากดวิธีลัด เรากดมานี้ปั๊บนะฮะ เราขึ้นเข้ามาที่ปั๊บตรงนี้ เราก็มาเลือกนะฮะ นะ เลือก audio interface ก่อน เราไม่ได้เลือก audio interface เราต้องมาตั้งนี่หว่าเนาะ โอ้ย ลืมตั้ง เรามาตั้งข้างนอกก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น single single input input นี่ก็ต้องเป็นด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น monitor จะเป็นด้านขวานะครับ ไหน input นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ตรงนี้เขามีการสอน winding ตัวนี้ก็มีการสอนไว้อยู่นะตัวเนี้ย แต่ผมเลือกเป็นที่ A นะครับ ผมเลือก A ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เบสหนักๆหน่อยนะฮะ เวลาผมจูนจะได้เบสหนักๆ จะได้ยินเสียง คนยืนอยู่ใกล้ตู้ลำโพงนี่สะเทือนตับเลยแหละ <laughs> เราก็กดโอเคนะครับ ลองเพลย์ดู มาไหม โอเค มาแล้วเนี่ย ตัวนี้มาแล้ว สัญญาณตรงนี้มาแล้วนะ หลังจากที่มาแล้วนะฮะ เราก็ลองกด pink noise ลองดู ผ่อนเสียงเล็กๆ อ่ะ มาแล้วนะ ปุ๊บ อืม อืม มาอย่าง มาแล้วอ่ะ อืม อืม เรามาลองเร่งนิดนึงนะ เร่งนิดนึง เร่งตัวนี้ขึ้น ให้มันแรงขึ้น แล้วก็เร่งแค่นี้ลงนะ เร่งแค่นี้ลงมา โอเค นี่ได้แล้ว ตัวนี้เราก็มองได้นะฮะว่าค่าลำโพงเราอยู่ตรงประมาณไหนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเส้น ข้างบนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นเฟสนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเส้น ย่านการทำงานของลำโพงนะฮะ เราทำงานในย่านไหนประมาณนี้นะครับ อลองดูนี่ประมาณนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีการตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับ นี่ นำประโยชน์ใช้ได้ก็คือเอาสไตล์ผมไปทำเลยก็ก็คือผม ใช้ประจำนะฮะตัวนี้นะครับ อันนี้ผมวัดของลูกค้าไว้นะ เดี๋ยวผมดูให้ อันนี้จะไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ใหญ่เลย ผมวัดไว้ตัวนี้นะ ตึ๊บ อ่าโอเค อ่า นี่ผมวัดของลูกค้าไว้นะฮะ มาลอง เส้นมันจะไม่ค่อยสวยนะ ทุเรศทุเรศนะ เส้นไม่ เส้นไม่สวย เอา mid low อ่ะ นี่เอา high เอาย่าน high นะ ย่าน high จะอยู่แค่นี้ ไปไม่ถึงเลยซ้ำ นี่ย่าน high เห็นไหม ย่าน high อยู่แค่นี้ อันนี้คือเรามีการตรวจวัดเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ อืม นี่คือย่าน high ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือ เราก็ไป ตรวจจับวัดเสียงนะฮะ โปรแกรม Smaart Live เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์นะ โอเค ตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มา ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือ เรามีเราได้จัดทำขายของใน Shopee นะฮะ เป็นของ สินค้าทั่วไปในตลาดนั่นเองนะ คือเราทำการเปิดร้านขายเรียบร้อยนะครับ เป็นร้านค้าน้องใหม่นะคะ เขาก็คือร้าน Wit Audio Shop นะครับ ขอเชิญชวนนะคะ เข้าไปซื้อไปอุดหนุนนะครับ เรามีดินสินค้ามาตรฐานที่ในการตรวจสอบจากผมแล้วเรียบร้อย หรือว่ามีการตรวจสอบจากสถาบัน ที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมด้วย สินค้าที่ เป็นแบรนด์ของตนเองด้วย เป็นวิดของ Audio ด้วย เป็นแบรนด์ของ Wit Audio นะฮะ บางส่วนนะครับ แล้วก็เป็นของในตลาดทั่วไปด้วยนะครับ หรือว่าเป็นจะให้ ไปลองอ่าหรือว่าจะให้ไปทดสอบเรื่องระบบเสียง หรือว่าไป ติดตั้งระบบเสียง หรือว่าจะไปจูนลำโพงให้นะครับ จูนระบบให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม พร้อมด้วยฝากด้วยโปรแกรม Smaart Live เจ็ด นะฮะ ที่ผมใช้ณปัจจุบันไม่ใช่ของแท้นะฮะ ไม่ใช่ของแท้นั่นเองก็คือ เราก็มีขายให้ท่านเหมือนกันนะครับ เป็นราคาบ้านๆเราไม่ได้แพงมากและก็ไม่ได้สูงมากนะ สามารถเราจับต้องได้แล้วก็ คนขายพอใจนะฮะ ส่วนมาผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเอาของแท้ก็ สามารถได้เลยน่ารู้สึกว่า ประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ของแท้เราสามารถซื้อให้คุณได้เหมือนกันนะครับ โอเค ขอฝากจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ